พ่อมึงมาเยอะแล้วใครไปยิงทันอีเหี้ย แม่งดูเดียวแล้วมึงไปยืนเออทำควยเลยมันน่ะ โอ้ย เหนื่อยที่พาย เกมได้มาเหี้ยแล้ว แทนที่มึงจะมาด้วยกันแล้วมึงมาเออทำเหี้ยอะไรตรงนี้วะเนี่ย ไหวกูสั่งให้มึงกดตัว ตัวพอผอพึ่งผอพึ่งตัวซีนั่นไงไอสัตว์ไอ้เหี้ย เวทโอเวอร์เหี้ยเหรอไอสัตว์
Sniper, stay back! Bring him down! Sniper dead!
เนี่ยมีตัวประจำเสือไอ้เหี้ย บ้านหาไม่ก็ไม่ได้อีสัตว์
テーザーやボケなしが。
ลายมันทรมานที่หาย มีกับตัวเนาะ
Oh shit, thanks!
มันกำลังเสือมากับกูไว้
Got the taser!
ร้อนก็ร้อน
テーザー倒したで。
Hit him!
Whoa, sniper!
スナイパー。
Sniper down! Enemy has no more medicine.
Get us more firepower!
รอซะเหนื่อยเลยนะไอ้เหี้ยเอ้ยเครียดจัด เงียบจัดเลยโอ้โหไม่ก็
ボケなしの輩が。
พระเจ้าเกี่ยวหน่อย no ยิงก็เบาเนาะไอ้สัตว์ หาที่หายมึงไหนเหี้ย
Bulldozer! Get stuffed, Taser! Fuck! Bye bye, medic! Fuck! Crikey!
โอ้ยดักพวกมุม โอ้ยไอ้เหี้ย
Ready now.
มึงมาเหี้ยอะไรตั้งแต่วันนี้โอ้โห ไม่ต้องใจเย็นเคลียร์ไปทีละตัวเนาะไอสัตว์
Stay cool. It looks bleak, but one of the other guys can release the hostage.
แม่งเหนื่อยชิบ หาย
Medic is down.
เหนื่อยใจ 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 แม่งร้อนก็ร้อนอยู่
Get to the escape point, clowns! Follow the blue containers! Dozer!
これがわしの生き様や。ごっついのが来た。降伏なんかするかい。
เก็บของพยาบาลมาเสริมก็ไม่ได้นี่ไงโอ้โห ทางจะจบแล้วมึงจะมาดักเหี้ยนักหนาวะเนี่ยเหี้ยไม่รวยจังวะ
Kill the cloaker.
แทนที่มึงจะมาเสริมกูบ้างเออแดกเหี้ยของมึงวะเนี่ยไอ้ไอ้พวกไม่มีความรู้สึก
シールドがおるぞ。
Got the shield.
จับไปภาคสามจับลากหัวมึงมาแล้วเหี้ยเลยเนี่ย ได้จะเพ้อ
Shield!
Dozer! Don't waste a shot! シールドのボケや。
It's a cloaker! Got the cloaker!
It's a shield!
No more medic! Stop standing around and get to the escape point. Follow the blue containers.
อ๋อก็นาน
テーザー発見、下がれ。シールドをやった。
โอ้
Eliminated!
มึงท้าทายกูได้ด้วยนะไอ้เหี้ยโอ้โหมึงว้ามาตรงนี้เลยนะ โอ้โห โอ้ คำจะพูดแล้วไอ้เหี้ย